สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ LGR นะคะ วันนี้เราอยู่กับทาง Shopee Affiliate โปรแกรมนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ทำ Shopee Affiliate อยู่เนี่ย ก็ไม่ควรจะพลาดหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จากที่เราแปะลิงก์นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมจากการที่เราทำ Challenge Weekly หรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่ทาง Shopee เขาได้สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครที่สมัครเจ้าตัว Influencer Shopee Affiliate มานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่สมัครเป็นแบบโซเชียลมีเดียเนาะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะสำหรับเจ้าตัวโซเชียลมีเดียนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้ไหมนะ แต่ว่าถ้าใครสมัครแบบอินฟลูเอนเซอร์มานะคะ แน่นอนว่ามีแคมเปญแบบนี้แน่นอน ให้เรา ดูตรงนี้นะคะ จะเห็นคำว่าแคมเปญ Affiliate เนาะเขาก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อแบบนี้นะคะ ให้เรามองหาเจ้าตัว KOL Weekly Challenge นะ จริงๆ เพื่อนๆสามารถทำได้หมดเลยทุกๆแคมเปญเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกอันนี้นะคะ เพราะว่าโบนัสหรือว่า Challenge ที่เขาให้เนี่ยค่อนข้างมีผลตอบแทนที่เยอะนั่นเองนะคะ ก็พอคลิกเข้าไปก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เราทำการ โพสต์ตาม ที่เขาจัดขึ้นนะคะอย่างเช่น 2-8 ตุลา66 เนี่ย ก็คือจะเป็นในช่วงของ Extra Com นะ เพิ่มค่าคอมง่ายๆ โดยที่เราสามารถเข้าร่วมปุ๊บ กดเข้าร่วมได้เลย กดเข้าร่วมแล้วก็เขาจะมีรายละเอียดบอกนะคะ นี่เหมือนบีฟงานนะคะ ง่ายๆประมาณนี้เนาะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะ กติกาก็คือให้เราเนี่ยทำการโปรโมทสินค้าที่มี Extra Com เดี๋ยวเราจะขยายเจ้าตัว เอกสารให้เพื่อนนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวมันอาจจะเล็กไปเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โพสต์โปรโมทสินค้าที่มี Extra Com ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นี้นะ ให้เราเปิดลิงก์ดูนะคะว่า สินค้าที่เขาอยากจะให้เราโปรโมทเนี่ยเป็นในส่วนของอะไรนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ตามนี้นะคะ จะเป็นสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะ สินค้า FMCG สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยถนัดที่จะเอาไปโปรโมทสินค้าแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการแปะลิงก์ Shopee Affiliate ที่ถูกต้องนะคะจำกัดสูงสุด 1 โพสต์ต่อ 1 ธีมนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเป็นคนละโพสต์กับกิจกรรมอื่นๆนะคะ เวลาเราส่งลิงก์ไปเนี่ย เราจะเอาลิงก์เดียวทำอันเดียวแล้วส่งทุกๆแคมเปญเนี่ย คือมันไม่ได้นะ เราจะต้องโพสต์แล้วก็ทำการ Copy ลิงก์แต่ละอันเนี่ยส่งแคมเปญแต่ละอันนั่นเอง ไม่สามารถทำรอบเดียวแล้วส่งทุกแคมเปญได้นะคะ ประมาณนี้ ตัวอย่างแบรนด์ที่มี Extra Com เยอะๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครที่ สะดวกอันไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีโพสต์ตัวอย่างบอกด้วยว่าเราควรจะโพสต์แบบไหนนะคะ แล้วก็ให้เราทำการส่งฟอร์มตรงโพสต์นี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้เราทำการดูตัวอย่างว่าเราจะต้องเข้าไปที่ไหนกดสัญลักษณ์ยังไง แล้วก็ให้เราโพสต์แบบไหนนะคะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราโพสต์เจ้าตัวสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แปะลิงก์ของทาง Shopee เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาส่งโพสต์ตรงแบบฟอร์มที่เขามีให้เลยนะคะ นี่ โดยให้เพื่อนๆนะคะทำการ Copy เจ้าตัว ID Shopee Affiliate นะคะ แล้วก็เอามาแปะตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่โพสต์นะ ให้เราเลือกว่าเป็นกิจกรรมไหน จะเป็น Extracom หรือว่า Shopee Mall เนาะ ถ้าเป็น Extracom เราก็เลือก Extracom ก็เป็นวันที่ที่โพสต์นั่นเองนะคะ เราก็จะเป็นลิงก์โพสต์นะ เราก็ Copy ลิงก์ที่เราไปโพสต์มาได้เลย อย่างเช่นลงใน Facebook IG Twitter TikTok YouTube นะคะ ก็สามารถเอามาแปะในช่องนี้ได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับ Affiliate Link ตรงนี้ก็คือลิงก์สินค้าที่เราเอาไปโพสต์นั่นเองนะคะ ก็ทำการ Copy แล้วก็มาวางนะคะก็วาง 1 อันเนาะ1ลิงก์ ถ้าใครที่มี1โพสต์แล้วมีหลายหลายลิงก์นะคะ ก็สามารถใส่อันที่ 2 อันที่ 3 ได้นะคะ นั่นเองประมาณนี้แล้วก็กดส่งได้เลย ซึ่ง เราจะได้อะไรนะคะ หลังจากที่เราเข้าร่วมเจ้าตัว Extracom หรือว่า Weekly Challenge นะ เราก็จะได้ผลตอบแทนมานั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะบอก ตั้งแต่หน้านี้แล้วนะ ถ้าใครเห็นไหมโพสต์ตามธีม 1 โพสต์ก็คือ 70 บาทนั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมียอดหรือว่าออเดอร์จากคนที่คลิกลิงก์มาเลยนะคะ แค่เราโพสต์เนี่ย เราก็จะได้เลย 70 บาทนะคะ ง่ายปะง่ายนะทุกคน ใครที่ทำอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าได้เงินฟรีอีก 70 บาทนะคะทุกคน แล้วโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนี่ย มีคนคลิกสูงสุดในสัปดาห์นะคะ เราจะได้อีก 5,000 นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบยอดเพจคนไลค์คนแชร์เยอะก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ไปด้วยนั่นเองนะคะ โพสต์ที่มีลิงก์มีโพสต์ที่ลิงก์มีจำนวนคลิกสูงสุดในเดือนนะก็จะได้ 10,000 นะคะสัปดาห์เนี่ยจะได้ 5,000 แต่ถ้าใน 1 เดือนเนี่ยจะได้ 10,000 เลยนะ ใครที่มีคนติดตามเยอะอยู่แล้ว หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่ายากเกินไปนะคะสำหรับการแปะลิงก์1โพสต์เนาะสำหรับปฏิทิน Weekly Challenge นะคะ เขาก็จะมีให้เล่นทุกๆเดือนนะคะ ก็ลองมาดูนะว่าเดือนไหนเขามี Challenge อะไรให้เราเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีวันที่ 2-8 จะเป็น Extra Com นะคะ 9-15 จะเป็น Shopee Mall 16-22 จะเป็น Referral Program แล้วก็ สิ้นเดือนนะคะ 23-31 ตุลาก็จะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะจะมาบอกว่าสำหรับใครที่ทำ Affiliate ของ Shopee อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะคะ ที่จะเข้าร่วมพวกแคมเปญอะไรต่างๆของเขานะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นจากปกติที่เราได้รายได้จากการแชร์ลิงก์อยู่แล้ว มีคนซื้อสินค้าได้ค่าคอมใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยได้เงินนั่นเองนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย